เบอร์หนึ่งน้องพงขอบคุณครับ
ไม่ได้ตายเพราะขับรถตายเพราะลิงอุ้มแตง
ครับอ่ะท่านแรกเบอร์หนึ่งเก็บไว้ในใจอย่าเพิ่งโอดนะท่านแรกน้องพงแอดมินจดไว้นะ
จ้า
จดไว้เบอร์หนึ่งน้องพง
คนที่สอง
คุณแน่ใจอ่ะเบอร์ที่สอง คนนี้ก็เมียส่งเข้าประกวดเช่นกัน
สุดยอดมากคนนี้
เบอร์ที่สองเปิดตัวครับ
เฮ้
มา หันหลังหันหลังเข้าครับผม แล้วก็พุ่งเข้าไปที่กล้องเลย เบอร์ที่สองผู้ชายคนนี้ครับ
ครับ
ผู้ชายคนนี้ก็ขับรถเช่นกัน
ขับรถเช่นกัน
ส่งโดยเมียของเขาครับ
ถูกต้อง
คุณ
เจ้าซื้อยังไง โอ้
ส่งเข้าโดยเมียน้องเหย่าแสงทอง
ใช่ ถูกต้อง
คนขับรถเช่นกันครับเบอร์สอง
เบอร์สอง
พี่โอ๊ตครับ
ตายเพราะเมียด่า
เบอร์สอง
เบอร์สอง
พี่โอ๊ตครับ
พี่โอ๊ต
โชว์ทางนู้นครับผม
อันนี้ อันนี้ที่เป็นคอขาดคออะไรนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ
ครับ
ไปผูกคอเพราะว่าโดนเมียด่า โดนเมียด่า เครียดเกิดความเครียดในหัวใจโดนเมียด่าก็เลยไปผูกคอ ไอที่ไอที่ปากเป็นเลือดนี่ไม่ใช่อะไรนะคุณซัน
แค่ ฟังแค่นั้นไม่พอเขาจะโชว์รอยยิ้มแบบผีที่น่ากลัวมาก
อ่าว่า ถูกยอด
เอาเลยครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับ
หลับตาดูนะ
หลับตา
หลับตาดูดีๆนะ
จ้องดูให้ดีๆ
เบอร์สอง
เบอร์สอง
น้อง โอ๊ต
โอ๊ต
เบอร์สองน้องโอ๊ตหลับตาเพียงวิเดียวเท่านั้น ผีคนขับรถน้องโอ๊ตส่งเข้าโดยโดยน้องหยองเบียร์ครับ ดูอำนาจความเป็นผีของคุณโอ๊ตโชว์ครับ แค่นี้พอครับแค่นี้พอเลยแค่นี้พอครับ คุณโอ๊ต เบอร์สองขอบคุณครับคุณโอ๊ตเบอร์สอง
ผมชอบมากมีที่ล็อกด้วย
คุณโอ๊ตเบอร์สอง
เบอร์สอง
ตอนนี้ท่านผู้ชมดูเท่าไหร่แล้วครับ สี่พันเก้ากี่คนแล้ว
สุด
สี่พันเก้า
เฮ้
ต่อไปเบอร์สามเชิญครับ
จ้า เบอร์สาม
เบอร์สามเชิญครับ ส่งเข้า อันนี้ก็แผนกขับรถเช่นกัน
ขับรถเช่นกัน
เบอร์สาม
อ่า <laughs>
เบอร์สามเก็บไว้ในใจนะโหวตใครเก็บไว้ในใจครับ มา
เออ
เบอร์สาม
เบอร์สามคนนี้
เบอร์สาม พบกับคุณโอพลขับแสงทองส่งเข้าโดยเมียของเขาเช่นกันครับ
เมียของเขาเช่นกันครับ
มานั่งนั่งนั่งเลยครับ
นั่งลงเลยครับคนนี้ผีเครื่องเส้น
มาครับ
อันนี้ผีเครื่องเส้น
น้องโอพลขับอ่า เบอร์สามบอกกับทางบ้านหน่อยว่า
เบอร์ ว่า
ถ้าชอบใคร
ครับ
เก็บไว้ในใจอย่าเพิ่งโหวต
จ้ะ
เราเปิดตัวทีละคน
ถูก
น้องโออันนี้เป็นผีแล้วครับ
จ้ะ
ผีเครื่องเส้น
ผีเครื่องเส้น
มีเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่าแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับคุณซัน
ผมบอกเลยว่าการแต่งหน้าผีครั้งนี้เฉือนกันมาก
สุดยอด
แล้วพลขับสามคนมาทีเดียวเลยเฉือนกันแบบไม่รู้จะตัดสินให้ใครเลยชอบใครรักใครอยากให้ใครชนะ
ถูก
ไว้ในใจนะครับ
เก็บไว้ในใจก่อน
เบอร์สาม
จ้า
น้องโอพลขับขอบคุณครับน้องโอ
น้องโอพี พีเครื่องเส้นขอบคุณครับ
เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์สี่ มาเบอร์สี่ใครมา เบอร์สี่มาเบอร์สี่มา เอาผู้หญิงมาก่อนผู้หญิงมาผู้หญิงผัดคละคละกันบ้าง
มา
เบอร์สี่นักร้องของเรา
จ้า
เปิดตัวเลยครับ
เปิดตัวเลย
พี่หมีแสงทอง
พี่หมีนันทิดาแสงทอง
ผีแบบน่ารักน่ารัก
พีแอฟเบล
เบอร์สี่นะ
จ้า
เบอร์สี่คือพี่หมี
คนนี้เบอร์สี่
ตอนนี้กำลังอ้อๆเลยคนนี้
อ้ออ
อ้อๆเลยอ้อๆเลยเบอร์เบอร์สี่
ใช่
ใครชอบพี่หมีเชียร์พี่หมีบางคนบางคนอาจจะไม่ชอบผีแบบน่ากลัว
ถูก เชียร์พี่หมี อ่า
อาจจะชอบผีแบบน่ารัก
ใช่
ก็อาจจะโหวตให้ผีน่ารัก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมโหวตให้พี่หมีนะครับเบอร์สี่
ครับ เบอร์สี่ผีบักหลาขับไป
ครับผม เดี๋ยวนี้ไปคนเดียวด้วย
เดียวนี้เป็นเดียว
เดี๋ยวนี้ไปคนเดียวด้วยไม่ชวนใครครับ
เออ
อ่ะเบอร์ที่ห้า
ต่อไปเลย
ผีสาวเช่นกัน
ถูก
หลังจากเนี้ยให้เขาขอโหวตด้วยตัวเองไหม
ฮะ
ให้เขาขอโหวตด้วยตัวเองดี
ได้ให้ขอโหวตด้วยตัวเองด้วยเอาเอาไล่ไล่ให้ครบก่อนแล้วก็ให้เขาขอโหวตด้วยตัวเอง
อ่ะ เบอร์ อ่ะโอเคเบอร์ห้า
เบอร์ห้า
น้องอั๋นแสงทอง
น้องอั๋น
ผีน่ารักเช่นกัน
ผีนะโอ้
พูดไม่ได้ผีพูดโอ๊ย
<laughs>
พี่บอย
เอาขึ้นมาว่าบ่ได้อีกมั้งหัน
ผีโดนเย็บปากผีพูดมากเลยโดนเย็บปาก
ผีพูดไม่ได้ ผีพูดไม่ได้
ผีผีพูดมากเลยโดนเย็บปากนะคะ
ผีพูดมาก
ครับ ผีพูดไม่ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วใครรักน้องอั๋นเชียร์น้องอั๋น
จ้า จ้า
เบอร์ห้า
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 เชียร์น้องอั๋นเก็บไว้ในใจเพิ่งเชียร์เบอร์ห้าขอบคุณเบอร์ห้าน้องอั๋นครับ
ถูกต้อง จ้า ไปครับ
ต่อไปเบอร์ที่หก เบอร์ที่หกกำลังเป็นกระแสด่ามาเลยทีเดียวเชียว
เบอร์ ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกน้ำตึกผู้หญิงคนนี้เขาผ่านมาหมดแล้ว
ใช่ ผ่านมาหมดแล้ว
สับขาลงขาหลอกก็ผ่านแล้ว
สุดยอดมากคนนี้
ทุกวันนี้วุ่นวายชีวิตเหลือเกิน
ชุดวุ่นวายมาก
ไปพบกับเขาคนนี้ครับคุณ
ครับ หมายวรัญญาครับ
เบอร์หกครับ
เบอร์หก
เบอร์หกพีน้องไมค์อาจจะแบบแอบแบลแอบแบลแบบคุกคิคุกคิ
ใช่
ใครรักน้องไมค์เชียร์น้องไมค์โหวตให้น้องไมค์วันนี้ครับ
จ้ะ
เก็บไว้ในใจอย่าเพิ่งโหวต
เก็บไว้ในใจ
เบอร์หก
เบอร์หก
น้องไมค์
น้องไมายวรัญญา
อ่าขอบคุณน้องไมค์ครับ
ฮะ
พี่มีความรักค่ะใครบ้างพี่เสียใจ
โอ้
ต่อไปเบอร์
เบอร์เจ็ด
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 ทางโน้นโอ้ยเป็นไง
เฮ้ย
คนนี้ไม่ได้หน้ามืดตามัว
ไม่ได้อะไรเลยก้มอย่างเดียวเลย
เบอร์เจ็ดน้องบูมวรัญยู
น้องบูม วัฒนยู
ว่าทันอยู่
อะ
วัฒนยู
วทันยู
อ่า
โอเค น้องบูมครับ
อ่ะ
หอบความฝันมาเพื่อแต่งหน้าท้าผีครั้งนี้
ใช่
อ่ะ
คนนี้อดีตเคยผมเคยสงสาร
โคกะโหลกไหมคนเนี้ย
สงสารมาก
โคกะโหลกไหม
ใช่
ทำไมถึงต้อง ไอ้ต้า
หยอกเล่นกันไปไปแซวน้องเดี๋ยวน้องกระโดดถีบ
<laughs> หยอกเล่น เออ
เบอร์เจ็ดอะ
อันนี้
เบอร์เจ็ด
อันนี้อดีต คุณรู้ไหมสาเหตุการตายเพราะอะไร
เพราะอะไร
โทรศัพท์แตกใส่หู
ร้อนเกินไป
ร้อนเกินไป
รายต่อไปคือใครรายต่อไป
ไล่ต่อไปรู้แล้วอยู่ในใจ
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดค่ะ
น้องบูม
น้องบูม
รักน้องบูมเชียร์น้องบูมเก็บไว้ในใจครับ
ใช่ครับ
ฝากช่วยด้วยช่วยเชียร์ไป
จ้ะ
เบอร์แปดใคร
เบอร์แปด
ไปพบกับหญิงสาวคนนี้เบอร์แปด
เบอร์แปดมา
น้องระไมแสงทองครับ นี่หนูไปอามาดมาที่ไหนลูก
<laughs>
พี่มีความรักจริงเนี่ย
ความรักมาจากทางไหนล่ะ
น้องระไมแสงทอง
โอ้ ฮะ
ฝากด้วยช่วยเชียร์เบอร์แปด
เบอร์แปด
เบอร์แปดรักระไมเชียร์ระไมเตรียมบทให้ระไมเก็บไว้ในใจก่อนครับเบอร์แปดโอเคครับขอบคุณครับ
เบอร์แปด ผีตัวนี้รู้ไหมสาเหตุการตายคืออะไร
คืออะไร
สิ่งตาย
เบอร์ต่อไปหมดหรือยังครับ คุณต้า สาธุครับ
ยังยังครับ
ยังเหรอ
คุณเด้ครับ
เบอร์อะไรเบอร์อะไรนะเบอร์เก้าเหรอ
เบอร์เก้า รับเพื่อ
เบอร์เก้าน้องเดเด เบอร์เก้าน้องเด็ดอันนี้แต่งแบบจะได้ลบง่ายๆป่ะ
ฮะ อันนี้มาทีหลังไง
อ๋อ
มาช้าไง
เบอร์เก้าน้องเดเด รักเดเดเชียร์เดเด กดเก้าครับ
เบอร์เก้า
เก็บไว้ในใจ
เก็บไว้ในใจเงื้อนะ
โอเค
ผีเซล
ขอบคุณน้องเดเด้ครับ เบอร์เก้าเข้าประกวด
<laughs> ผีแมงกะพรุน
เบอร์สิบ
เบอร์สิบครับ
เบอร์สิบ
เบอร์สิบจ้ะ
เบอร์สิบ
เบอร์สิบ
โอ้ยพ่องพี่นาคได้เบิร์ดแล้ว
เปิดตัวเบอร์สิบครับ เฮ้ย เบอร์สิบครับ เบอร์สิบน้องบอย เบอร์สิบน้องบอยขี้เมาเวลาเมาที่ไร
เป็นยังไงครับคุณซัน
อย่าไปทักอย่าไปทวง
ว่า
ป่าโทรศัพท์เป็นป่าโทรศัพท์ต่อยกำแพงเป็นต่อยกำแพง
<laughs> จ้า
โมโหไม่พอใจกลับบ้านครับงานนี้
กลับบ้านไปทำอะไร
อยู่คนเดียว
<laughs> อยู่คนเดียวเสร็จทำอะไรอีก
ไลฟ์สด
ต้องถามเขาแต่ณตอนนี้เขาเปลี่ยนชีวิต
<laughs> เปลี่ยนชีวิต
ให้มันสดใส
ให้มันสด
สดใสแล้วเหรอ
ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผีตัวนี้คืนนี้จะแทงให้ยับเลย
เออ
อุ้ยถ้าแม่ทำทาโดดลงมาหนังแห้งที่คือ
โอ้ย
โอ้ย ฉันจะอยู่กับใคร คุณบอยหน้าหวานเบอร์
หน้าหวานเบอร์สิบ
สิบใครรักน้องบอยเชียร์น้องบอยและชอบน้องบอยการแต่งผี
เออ
อย่าลืมโหวตให้น้องบอยเบอร์สิบ
จ้า เบอร์สิบ
เก็บตัวครับ
เก็บไว้ในใจด้วย
ไป เบอร์สิบ เบอร์สิบไป ประกวดเรื่องมันอะ
ประกวดก็ชนะสิ
ต่อไป ต่อไป
ต่อไป
เบอร์สิบเอ็ดครับ
เบอร์สิบเอ็ด
คุณต้าสาธุ
สวัสดีครับผม
เข้าร่วมประกวดด้วย
ตาสาธุครับ เบอร์
รักใคร เชียร์ใคร เราจะ ตัดสินให้
จ้า
น้องต้าสาธุเบอร์
เบอร์สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดครับ วันนี้ ขอวันนี้ขออนุญาตเอาถ้วยรางวัลฟุตบอลมาก่อน เราเตรียมตัวไม่ได้ชนะรางวัล หนึ่งพัน บาทพร้อมถ้วยไปเลย
จ้า
เดี๋ยวถ้วยย้อนหลังให้เอาถ้วยย้อนหลังให้
ถูก
ตรงถ้วยรางวัลเลยนะครับอ่ะวันนี้ขอย้อนกลับมาอยู่ที่สินค้าเราก่อน
ครับผม
ก่อนที่เราจะ
เอาขึ้นมาเปิดตัวนางเอก
ให้ทุกท่านนี่เดี๋ยวใจเย็น ตัดสิน
<laughs>
แต่ณช่วงเวลานี้
จ้า
แพรวพราวแสงทอง
อ่า
ผันตัวมาแต่งตัวผีเช่นกัน
ถูกต้อง
ณเวลานี้ที่พักจิต
ใช่ ใช่
ต่อณเวลานี้ที่พักใจ
ยาวไป
แต่เราจะไม่พักต่อไปเพราะเราจะเปิดตัวเขา
จ้า
คุณแพรวพราวแสงทองครับ
เรียนเชิญครับ ผีจะถือสิงแล้ว
อย่าลุกนะอย่าลุก
ทำไม
ไม่ต้องถาม
<laughs> โอ้ยเนาะ
สู้ถ้าเป็นสิเป็นตัวอย่างอยู่ด้วยเนาะ มานั่งตักกันสิแม่ อุ้ยมาจกดัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณต้ามีเก้าอี้เพิ่มไหมเก้าอี้เพิ่มไหมมาคุณต้านั่งข้างผมคุณต้า
เดี๋ยวผมนั่ง